ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อน Line ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะฮะสำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมารีวิวนะครับเป็นแบลงค์กันปืนเสียงเปล่าจากค่าย Kuzey นะครับเราจะรีวิวตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่เพื่อนที่ยังมือใหม่นะครับจนสามารถเล่นเป็นได้ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับนี่ก็คือกล่องปืนนะ Kuzey จะเป็นลาย Kuzey แบบนี้นะครับเป็นกล่องพลาสติกสไลด์ออกมาแล้วก็เปิดกล่องมาจะเจอกับตัวปืนนะครับพร้อมกับคู่มือนะครับตัว Kuzey จะได้1ปืน1แม็กนะฮะแล้วก็คู่มือของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นคู่มือรวมของ Kuzey 911 SX นะฮะสามารถใช้กระสุน9ม PAK นะครับเขาระบุไว้เป็น9มแต่ว่าเป็น9ม PAK นะตัวนี้ แมกกาซีนบรรจุได้9+1 นัดนะครับที่เหลือก็จะเป็นขนาดน้ำหนักต่างๆของตัวปืนโดยรวมนะครับเป็นคู่มือรวมนะ แล้วก็คำเตือนนะครับคำแนะนำต่างๆที่เป็นภาษาต่างประเทศนะครับไม่มีภาษาไทยนะ แล้วก็รูปภาพประกอบต่างๆวิธีการถอดนะครับคร่าวๆในวิดีโอนี้ผมก็จะถอดปืนให้ดูนะฮะแล้วก็ด้านหลังเป็นไดอะแกรมนะครับชิ้นส่วนของตัวปืนมีเท่านี้เลยนะครับผม มาดูตัวปืนกันก่อน สำหรับกระบอกนี้นะครับก็จะเป็นตัวสีเงินเงานะครับเป็น Kuzey Colt Goverment สีเงินเงานะครับหรือว่า Colt Goverment 100 ปีนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะมี marking 100 ปีอยู่ฝั่งนี้นะฮะขอนำกล่องออกก่อนจะได้เห็นชัด marking 100 ปีนะครับผมตัวสีเงินเงาก็จะมีความแบบว่าจับถือแล้วก็จะเป็นลายมือนะครับเราติดง่ายเราก็ต้องหมั่นเช็ดหน่อยนะครับเป็นสีโครเมียม ฝั่งซ้ายก็จะเป็นโคนะครับ Goverment Model .45 Automatic Caliber นะครับมีสัญลักษณ์มาตรงนี้นะฮะเป็น marking ร่องลึกนะครับผมงานสวยมากฝั่งขวาก็จะเป็น100 ปีนะครับ serial 100 ปีนะครับหรือว่าปืนโค100 ปีนั่นเองด้านหน้าลำกล้องตันนะครับมีเหล็กกั้นด้านหน้านะครับเป็นจุกแรงดันนะตรงนี้ห้ามถอดออกนะครับเป็นตัวตั้งแรงดันของตัวปืนตัวปืนวัสดุของเขานะครับก็จะเป็นโลหะนะครับเป็นโลหะทั้งหมดเลยแล้วก็จะมี grip นี้ที่เป็นไม้แท้นะครับเป็นลายข้าวหลามตัดนะครับนี่เป็น grip ไม้แท้สวยงามจับถือกระชับมือนะครับเป็นตัว size compact ซึ่งจะมีลำกล้องอยู่ที่4นิ้วนะฮะ size compact ก็เป็นปืนที่ผมชอบนะครับขนาดกำลังดีนะฮะมีตัวนกสับนะครับใช้งานได้จริง safety มี2ฝั่งนะครับถนัดซ้ายก็ขึ้นจากฝั่งขวาได้เช่นกันเมื่อเข้า safe กดไกกดหลังอ่อนปืนไม่ทำงานนะฮะเอา safe ลงกดไกปืนไม่ทำงานต้องกดหลังอ่อนพร้อมกับเหนี่ยวไกนะครับหรือว่าจับในท่านี้นั่นเองด้านหลังก็จะมีนกสับนะครับแบบนี้แล้วก็มีเข็มแทงชนวนนะเป็นเหล็กแท้นะครับ ด้านหลังเป็นศูนย์หลังตายตัวด้านหน้าศูนย์หน้าตายตัวนะครับตรงนี้จะเป็นขอล้างปอกที่เป็นเหล็กนะครับมีลายเซชั่นตลอดแนวตัวปืนลำกล้องก็สีเงินเงาเช่นกันนะครับสำหรับตัวสีเงินเงาบูทต่างๆจะเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะครับทำให้ดูเรียบหรูนะงานสวยงามนะฮะแมกกาซีนแบบนี้นะครับบรรจุได้9+1นะครับมาดู น้ำหนักกันบ้างนะครับโดยรวม ตัวปืนก็จะหนักอยู่ที่ 1,153 กรัมนะครับเห็นตัวเล็กๆแบบนี้น้ำหนักใช้ได้นะครับเอาเรื่องเลยนะ หนักเป็นกิโลเลยนะครับแล้วก็ ขนาดของลำกล้องปืนนะครับวัดเป็นนิ้วนะฮะอยู่ที่4นิ้วนะครับ4นิ้วพอดี ความยาวโดยรวมนะครับจนถึงหลังอ่อนนะครับปลายหลังอ่อนตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 7.3 ไอ้ 7.8 นิ้วนะครับประมาณนี้ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 5.8 นิ้ว กว้างสุดจะอยู่ตรง safe นะครับปีก safe ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1.7 1.8 นิ้วนะฮะ เวลาจะใช้งานนะครับเราก็จะใช้ร่วมกันกับกระสุน 9 ม PAK แบบนี้นะครับซึ่งจะไม่มีหัวกระสุนนะปลด magazine ออกมานะครับแล้วก็เติมกระสุนเข้าไป ตัวนี้จะเป็นปลอกทองนะครับก็จะมีหน้าตัดนะครับกว้างด้านหน้าเป็นจุกยางนะครับด้านหลังก็จะเป็นตัวแก๊ปเราเอาจุกยางไว้ด้านหน้านะครับด้านหลังก็เป็นตัวแก๊ปนะฮะอันนี้ปลอกเงินปลอกเงินก็จะมีรูที่เล็กนะครับมีหัวที่โค้งมนนะฮะ ใส่ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นปลอกเงินตัวใหม่นะครับ600 บาร์ตัวนี้จะเป็นสีเงินด้านนะครับมีการทำ taper ข้างหน้า ตรงด้านหน้านะครับก็จะมีความใหญ่กว่าจุกปลอกเงินรุ่นเก่านะครับด้านหลังก็จะเป็นแก๊ปสีทองแบบนี้ สามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ไม่เลือกลูกนะ เข้าไปแล้วก็ขึ้นลำ ปล่อยจากนั้นก็เหนี่ยวไกนะครับยิงเป็น semi-auto ป้างป้างป้างนะครับประมาณนี้ ลูกหมดก็สามารถแขวนสไลด์ได้นะฮะโอเคเดี๋ยวไปทดสอบยิงกันจริงๆให้ดูเลยนะครับ ทดสอบยิงแบลงค์กันตัวนี้นะครับ Kuzey 191 ลำกล้อง 4 นิ้วนะครับไซส์ compact ใช้งานก็ปลด magazine นะครับแล้วก็เติมกระสุนนะลำกล้องตันนะครับผมแบลงค์กันปืนเสียงเปล่ามีจุกแรงดันด้านหน้านะฮะกระสุนที่ใช้ก็จะไม่มีหัวกระสุนนะครับมีแต่เสียงเปล่าเท่านั้น ลองทดสอบยิงสัก3นัดนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ขึ้นสไลด์นะครับผมทดสอบระบบนะครับเข้า safe เหนี่ยวไกหลัง on ไม่ทำงานนะครับกดไกอย่างเดียวปืนไม่ทำงาน ลองยิงจริงๆดูนะครับ โอเคนะครับลูกหมดค้างสไลด์นะครับควันขโมงเลยนะเสียงดังมากๆนะฮะสำหรับรุ่นนี้นี่นะครับผม มาดูวิธีการถอดล้างปืนรุ่นนี้นะครับผมหนึ่งเลยปลด magazine ออกมานะครับจากนั้นเราก็ต้องเคลียร์ปืนกันก่อน ลั่นไกทิ้งที่ทางที่ปลอดภัยโอเควิธีการถอดนะครับแนะนำใช้ผ้าอย่างนี้ก็ได้นะหนาๆมารองไว้แล้วเราก็จะวางปืนไว้พร้อมกับกดตัวนี้นะครับเป็น bush guide rod กดยุบลงไปบิดตัว บูทประคองลำกล้องนะครับมาด้านขวามือของเรานะแบบนี้ ถ้ามันไม่ออกแบบนี้นะครับให้เราคว่ำนะครับจับแบบนี้ไว้ก่อนเราคว่ำลงมาแล้วก็ดึงตัวสไลด์ถอยหลังนะครับ ปึ๊บนะฮะมันก็จะหลุดออกมาทั้งยวงเลยสไลด์อันนี้ต้องจับอันนี้ไว้ก่อนนะครับผมไม่ให้มันย้อนกลับไม่งั้นเดี๋ยวบูทตรงด้านในจะมาขวาง จากนั้นเราให้เชิดลำกล้องขึ้นบนด้านบนนะครับ แล้วก็เลื่อนตัวสไลด์มาให้ตรงกันก่อนตรงนี้นะครับมันจะมีจุดถอดของปืนนะครับตรงคันแขวนสไลด์แล้วฝั่งนี้นะครับมันก็จะมีปุ่มแบบนี้ให้เรากดปุ่มฝั่งนี้ พร้อมกับเล็งนะครับให้มันตรงกัน แล้วก็ดึงตัวคันแขวนสไลด์ออกมานะครับจากนั้นก็สไลด์ถอยหลังมาพร้อมกับยกออกมาด้านหน้า บูทที่ผมบอกนะครับที่มันจะขวางถ้าเราไม่เชิดขึ้นมาก็คือตัวนี้นะฮะ ก็มาดูกันนะครับชิ้นส่วนว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ เริ่มจากอันแรกนะครับก็จะเป็น magazine ตัวบูทลำกล้องบูท guide rod นะครับตัวปืนนะครับเฟรมปืนตัวชุดยิงต่างๆชุดล่าง guide rod สปริง guide rod ตัวบูทด้านหลังของตัว guide rod นะครับตัวนี้จะเป็นตัวแขวนสไลด์หรือว่าตัว takedown ในตัวนั่นเองและสุดท้ายก็จะเป็นตัวสไลด์นะฮะ ลองแม่เหล็กดูดดูนะครับ magazine อันนี้เป็นเหล็กนะครับเหล็กแท้ทั้งหมดเลย บูทต่างๆอันนี้บูทตัว guide rod เป็นเหล็กนะครับผมแต่ว่าบูทลำกล้องไม่ใช่ ตรง ลำกล้องปืนนะครับตัวนี้แม่เหล็กดูดติดนะแต่ว่าจะติดเบาๆนะครับติดจากเหล็กกั้นภายในของลำกล้องนั่นเองนะฮะ ตัวเฟรมต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นโลหะนะครับแต่ไม่ใช่เหล็กนะฮะ จะเป็นเหล็กอีกทีก็ตรงนี้นะครับเป็นแผ่นเหล็กทั้งหมดเลยตัวขาเตะนะครับแล้วก็ตัวนกสับนะครับจะฝังเป็นเหล็กเข้ามา ก็คือชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กนะครับจะมีส่วนที่ต้องการความคงทนแข็งแรงเป็นพิเศษเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็สังเกตนะตัวโครงปืนนะครับเฟรมปืนตรงนี้กับตัวลำกล้องปืนของแบลงค์กันตรงนี้จะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับผมหล่อเป็นชิ้นเดียวกันมาเลยในส่วนนี้ก็เพื่อป้องกันการนำไปดัดแปลงนะครับแบลงค์กันเขาจึงออกแบบมาให้เราติดกันแบบนี้นะครับเวลาถอดสไลด์เราต้องดึงถอยหลังเราก็ยกขึ้นนะครับไม่สามารถถอดแบบปืนจริงได้นั่นเอง ส่วนต่อมานะครับไอตัวนี้ก็จะเป็นตัว guide rod ที่เป็นเหล็กแท้นะครับแม่เหล็กดูดติดนะ guide rod เป็นเหล็กทั้งหมดเลย บูท guide rod ไม่ใช่ ตัวแขวนสไลด์นะครับเป็นเหล็กนะฮะ แล้วก็ตัว สไลด์นะครับเป็นโลหะนะครับแต่ไม่ใช่เหล็ก ตรง นี้นะครับห้องเข็มดูดติดเบาๆนะครับจะติดจากเข็มแทงชนวนนะฮะเข็มแทงชนวนเป็นเหล็ก ขอล้างปอกเป็นเหล็กนะครับแต่สไลด์ไม่ใช่เหล็กนะครับเป็นโลหะ แล้วก็ความหนาอยู่ที่4 มิลนะครับมาตรฐานแบลงค์กัน เวลาจะล้างปืนนะครับเราก็จะใช้เป็นน้ำยาทีบอล007ในการล้างไม่มีกลิ่นป้องกันสนิมล้างคราบตะกั่วคราบเขม่าวดินปืนไม่ทำลายลูกยางโพลิเมอร์นะครับสามารถฉีดได้ทั้งกระบอกแล้วก็ล้างปืนจริงได้นะฮะมีผ้าแถมไปให้ ขั้นตอนการล้างเราก็หาอะไรมาลองกันก่อนนะครับจะได้ไม่เลอะเทอะ จากนั้นก็ฉีดน้ำยาเข้าไปในส่วนที่เป็นเขม่านะครับสำหรับปืนกระบอกนี้ผมไม่ได้ยิงจริงๆนะครับก็สาธิตวิธีการล้างให้ดูคร่าวๆนะถ้ายิงจริงๆมันจะมีเขม่าเต็มเลยอันนี้ผมไม่ได้ยิงก็เลยไม่มีเขม่านะฮะแล้วก็ฉีดน้ำยาไปก่อนแล้วก็ใช้แส้ขัดถูนะครับในส่วนต่างๆประมาณนี้แล้วก็ฉีดล้างนะครับ ฉีดล้างใช้ผ้าเช็ดออกก็มีเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการล้างแล้วก็ตัวสไลด์ ฉีดบริเวณห้องเข็มนะครับมันจะมีเขม่าเยอะช่วงนี้ แล้วก็ใช้แส้นะครับในการขัด จากนั้นก็ฉีดซ้ำ แล้วก็ เช็ดออกนะฮะ ง่ายดายนะครับผมสำหรับวิธีการ ฉีดทำความสะอาดนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้งานนานๆนะครับสามารถนำทีบอล07นะครับฉีดชโลมไว้ป้องกันสนิมได้นะฮะแล้วก็ใส่ในถุงซิปล็อกนั่นเอง วิธีประกอบกลับนะครับแนะนำว่าประกอบตัวบูทนะครับ guide rod guide rod สปริง guide rod ใส่เข้าด้วยกันแบบนี้ก่อนมันจะง่ายนะครับแล้วก็เราใส่เข้าไป จากนั้นนำตัวสไลด์นะครับสวมเข้ามา อันนี้ก็แล้วแต่วิธีแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ผมทำแบบนี้ง่ายกว่านะฮะเราก็เลื่อนสไลด์เข้ามาจากนั้นเราก็ใส่ตัวแขวนสไลด์นะครับซึ่งจะสังเกตนะครับว่าตัวนี้จะมีความ ยื่นออกมานะฮะให้เราหาเป็นไขควงปากแบนนะครับมาช่วยก็ได้นะครับบางตัวมันก็ยื่นแบบนี้ ยื่นแล้วมันก็ใส่ไม่ได้นะครับเราก็ต้องกดลงมานะฮะ กดลงมาโดยการใช้ตัวไขควงปากแบนนะครับกดแล้วก็นำตัวคันแขวนสไลด์นะครับใส่ให้ตรงกันก่อน ปึ๊บนะฮะ ถ้ามันไม่ตรงตัวนี้มันจะเข้ายากนะครับ ตัวที่มันมีติ่งตัวนี้ เป็นเหล็กสองทางนะครับสำหรับตัวช่วยคันแขวนสไลด์ยึดได้นะฮะ จากนั้นเราก็เลื่อนกลับเข้ามาแล้วก็ประกอบตัวบูทนะครับเข้าไป มานี่นะฮะเลื่อนแล้วก็บิดนะครับ ประมาณนี้ ลั่นไกทิ้งนะฮะใส่แมกกาซีนเข้าไปปึ๊บขึ้นลำถ้าค้างสไลด์แบบนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถใช้ระบบต่างๆได้หมดก็คือประกอบถูกต้องนะฮะ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับสเปคของตัวปืนวิธีการใช้งานตั้งแต่ต้นจนจบนะครับคนที่เล่นไม่เป็นก็สามารถดูคลิปนี้คลิปเดียวแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนทุกคนนะครับที่เข้ามาดูช่องของเรานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการปืนรุ่นนี้นะฮะตอนนี้ก็ยังมีของอยู่นะสามารถสั่งผ่านทาง Line ได้เลยนะครับรอบนี้แบลงค์กันก็คือหมดแล้วหมดเลยนะฮะเขาไม่ให้นำเข้าแบลงค์กันอีกต่อไปแล้วครับสนใจสั่งทาง Line ได้เลยนะฮะ
ช่องทางติดต่อ สแกน QR Code ที่หน้าจอ เพื่อเพิ่มเพื่อน Line ได้เลยนะครับ